สวัสดีค่ะ ดิฉันก้อยสุทธินี และคุณกำลังฟัง TIPMSE Talk Podcast สองพันยี่สิบเอ็ด Talk เรื่องราวของบรรจุภัณฑ์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ TIPMSE Talk สนับสนุนโดย บริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ TIPMSE Talk สองพันยี่สิบเอ็ด มาเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วให้เป็นวัตถุดิบกันค่ะ อยู่กับเราทีมงานสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือ TIPMSE ดำเนินรายการโดยดิฉัน ก้อยสุทธินีสิริมนูนค่ะ เราจะนำเรื่องราวสาระน่ารู้ ข่าวสาร แง่คิด และมุมมองของบรรจุภัณฑ์กับสิ่งแวดล้อม มานำเสนอในแบบที่เข้าใจง่ายๆค่ะ จากตอนที่แล้วกระบวนทัศน์ในการจัดการสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยเล่ามาถึงในยุคที่สาม ยุคการจัดการสิ่งแวดล้อมในช่วงพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นต้นมานับเป็นยุคบูรณาการสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจ สืบเนื่องมาจากการประชุมสุดยอดของโลกที่กรุงริโอเดจาเนโร ทำให้เกิดกระแสแนวคิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนตามอเจนดาที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อสร้างความสมดุลระหว่างสิ่งแวดล้อมกับการพัฒนาที่สนองตอบต่อการดำรงชีวิตของคนทั้งปัจจุบันและอนาคตดังนั้นการพัฒนาต้องคำนึงถึงผลกระทบระยะยาวที่จะมีต่อสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจและสังคมไปด้วยกัน โดยภาคการผลิตมีการคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ตลอดวงจรอายุของผลิตภัณฑ์หรือแม้แต่การกำหนดมาตรฐานสินค้าด้วยเครื่องหมายรับรองชนิดต่างๆ เครื่องมือที่ใช้ในยุคนี้ต้องอาศัยความรู้และเทคโนโลยี ซึ่งปัจจุบันภาคอุตสาหกรรมได้สมัครใจทำมากขึ้นโดยการดำเนินการดังกล่าวเป็นมาตรการกระตุ้นให้ผู้ผลิตและผู้บริโภคคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมร่วมกัน จะเห็นได้ว่าประเทศไทยกำลังเผชิญทั้งยุคสามพร้อมกัน กล่าวคือการจัดการที่ปลายท่อยังคงอยู่ในอุตสาหกรรมขนาดเล็ก แม้ว่า จะเริ่มนำแนวคิดของเทคโนโลยีสะอาดเนี่ยเข้ามาใช้บ้างแล้วก็ตาม ในขณะที่อุตสาหกรรมขนาดใหญ่ได้นำแนวคิดของการพัฒนาอย่างยั่งยืน มาปฏิบัติเพื่อให้เป็นไปตามกติกาสิ่งแวดล้อมโลกและกติกาการค้าระหว่างประเทศ เช่นในกลุ่มสหภาพยุโรปต้องการสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แม้แต่ประเทศจีนเองก็มุ่งที่จะจัดการสิ่งแวดล้อมบนพื้นฐานของการพัฒนาอย่างยั่งยืนเช่นกันดังนั้นในอนาคตนะคะ เราย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องปฏิบัติตามกติกาสิ่งแวดล้อม เนื่องจากประเทศไทยมีฐานเศรษฐกิจที่ยังต้องพึ่งพาการส่งออก นอกจากนี้ในปลายปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คณะที่ปรึกษาด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ของเลขาธิการสหประชาชาติได้เสนอแนวคิดเกี่ยวกับการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคอุตสาหกรรมใหม่ที่ไม่พึ่งพาฟอสซิล หรือ Industrial Transformation ด้วยเหตุนี้นะคะ การลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจึงมีความสำคัญสำหรับประเทศไทยเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในระยะยาว เครื่องมือในการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน นอกจากนั้นจากกระแสและความจำเป็นด้านสิ่งแวดล้อม อันเนื่องมาจากสถานการณ์สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน หลายประเทศได้เกิดความตื่นตัวในการสร้างมาตรการต่างๆ เพื่อดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ซึ่งจากการดำเนินงานดังกล่าวอาจส่งผลกระทบต่อประเทศต่างๆ โดยเฉพาะประเทศคู่ค้า เพราะมาตรการบางอย่างอาจกลายเป็นการควบคุมการนำเข้าสินค้าหรือกำหนดกรอบหรือคุณสมบัติของสินค้าที่เข้มงวดมากขึ้น ตัวอย่างเช่น ประเทศในกลุ่ม อี ยู ที่กำหนดให้แต่งตั้งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ให้จัดเก็บภาษีบรรจุภัณฑ์พลาสติกที่รีไซเคิลไม่ได้ในอัตรา แปดร้อย ยูโร หรือว่า สามหมื่น บาทต่อตันจากประเทศสมาชิก และมีการร่างกฎหมาย Sustainable Products Initiative ซึ่งเป็น ซี อี ภาคบังคับหรือในประเทศอังกฤษจะเก็บภาษีบรรจุภัณฑ์พลาสติกที่มี Recycle Content น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นจำนวน สองร้อย ปอนด์หรือว่า เก้าพัน บาทต่อตัน โดยจะมีผลบังคับใช้ในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสอง หรือในกลุ่มของ Plastic Pact Network ที่มีสมาชิก เก้า ประเทศ สอง ภูมิภาค ซึ่งนำโดยมูลนิธิ Ellen MacArthur ได้กำหนด สอง เป้าหมายด้านการจัดการบรรจุภัณฑ์ไว้ สอง เป้าหมายก็คือ หนึ่ง แบนพลาสติกที่รีไซเคิลไม่ได้ โดยปรับเปลี่ยนการออกแบบบรรจุภัณฑ์พลาสติกให้ใช้ซ้ำได้ รีไซเคิลได้ หมักเป็นปุ๋ยได้ สอง เพิ่ม Recycle Content เป็น ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด Virgin Plastic ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งตอนหน้านะคะ เราจะมาเล่าต่อถึงเครื่องมือในการจัดการสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ในปัจจุบัน สำหรับวันนี้นะคะ ก้อยและ TIPMSE Talk ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ มาพบกันใหม่ในตอนหน้า อย่าลืมค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังมีคำถาม หรือว่าอยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ หรือสิ่งแวดล้อมกับเราก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook ของ TIPMSE นะคะ ที ไอ พี เอ็ม เอส อี ที ไอ พี เอ็ม เอส อี แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ามาทอล์กเรื่องราวเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ